อ่ะเป็นยังไงบ้างกับเรื่องนี้คะ
ก็โอ้เรื่องนี้ตั้งใจมากๆเลยครับทีมงานทุกคนตั้งใจแล้วก็รวมถึงตัวแบงค์เองด้วยครับ
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสดีๆครับที่แบงค์ได้รับนะครับ ก็เชื่อว่าแฟนคลับแบงค์ต้องเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนครับ
เซอร์ไพรส์ในแง่ยังไงบ้าง
<laughs> ก็ในเรื่องของด้วยเนื้อเรื่องแล้วก็บทที่แบงค์ได้รับด้วยแหละครับ เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนเซอร์ไพรส์แม้แต่คนใกล้ตัวแบงค์เองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทุกคนก็ยังเดาไม่ถูกว่ามันไปในทิศทางไหนบ้าง เราก็
จะดีหรือร้าย
อ่ะใช่ใช่ครับ ด้วยบทว่า เอ้ย มันเป็นยังไงเนื้อเรื่องมันประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ ก็เลยบอกทุกคนว่าเดี๋ยวลองมาดูพร้อมกัน สิบห้า พฤษภาคมนี้ครับ
อืมยากไหมกับการแสดงเนี่ยต่างกับแบบลิเกของเราอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วยากนะครับ เพราะว่าต้องมีการเวิร์กช็อป
อืม
หา character ในในในส่วนของแบงค์นะครับ หาความชัดเจนนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าพอได้ลองทำดูแล้วเรารู้สึกชอบแล้วก็สนุกกับ
อืม
กับการทำงานตรงนี้อะไรเงี้ยครับ ก็สนุกครับ ยากแต่ชอบครับ
ยากแต่ชอบมัน challenge ตรงไหนอย่างคำว่าอย่างยากเนี่ย
ก็มัน challenge ตรงที่ว่าทุกคนจะติดภาพแบงค์แสดงลิเกครับเป็นพระเอกลิเกนะครับ
อืม
ติดภาพการร้องการรำแต่ว่าพอแบงค์มารับบทตรงนี้แล้วเนี่ยในเรื่องครับ ก็ดูว่าแบงค์เนี่ยสามารถแบบสลัดคราบของพระเอกลิเกไปได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า เราสามารถทำให้คนที่มาชมเนี่ยเชื่อได้ไหมว่าเราคือตัวละครตัวนั้นจริงๆครับ
อ่า แล้วเราเล่นเองเรารู้สึกว่าเราเอาตัวเองไปเป็นตัวแสดงนักแสดงตัวละครได้แค่ไหน
ก็รู้สึกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าจากจากการเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยครับ
ร้อยเลย
ก็พยายามเต็มที่ เพราะว่าแบงก์ก็มันมีโอกาสแล้วแล้วพอผลงานมันออกไปแล้วครับ มันไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้
อ่า
ก็เลยแบบเต็มที่เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ กับการถ่ายครับ
เครียดไหมกับบทอะไรอย่างเงี้ยตอนเล่นอะเครียดไหม
อืม ก็มีนิดนึงครับ ตอนที่เราแบบหาไม่เจอนะว่า เอ้ย ซีนนี้มันจะต้องสื่อยังไง มันต้องคิดยังไง เหมือนเราต้องต้องเลือกใช้อะไรเงี้ยครับ ก็โชคดีที่อ่าครูมาพอดีในวันนั้นเหมือนเขารู้ว่าซีนเนี้ยมันเป็นซีนที่หนักครับ
อ่า อ่า
พอครูมาก็แบบโอ้โหช่วยได้เยอะเลย
อืม
คือมาปุ๊บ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 แล้วก็แบบถ่ายได้เลยไงครับ
อืมบางคนแบบพอเล่นสยองขวัญหรือแบบอะไรแนวอย่างเงี้ยมันจะถอดออกไม่หมดอะแล้วมันแบบเหมือนกับติดกับไปเครียดอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านอะแบงค์เป็นปะ
ไม่ถึงกับเครียดครับ แต่ว่าอาจจะมีอ่าร่างกายบางอย่างที่แบบว่าบางทีนั่งเผลอๆแบบเผลอทำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะเราก็ค่อนข้างที่จะแบบอ่าซ้อมแล้วก็พอพอนึกปุ๊บมันก็จะมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับกับกับ
อ่าสาม
character
สามารถสวิตช์แบบปุ๊บแล้วมาได้เลยอย่างงี้
ใช่ครับ เพราะว่าตอนเวิร์กช็อปคือคือหนักหนักพอสมควรครับ
ใช่ว่า character ค่อนข้างจะหนักสำหรับเราเหมือนกัน
มันก็มันไม่เหมือนกับคนปกติทั่วไปครับใช่
อืม
เอ้ย spoil หรือเปล่าเอ้ยยังไง
อุ้ย spoil แล้วหนึ่ง อ่าอ่าอ่ามันหนักกว่าลิเกที่เราเล่นมาไหมลูก
คือลิเกแบงค์เล่นมานานมากอะครับ ใช่ แต่ว่าตรงเนี้ยในส่วนของบทที่แบงค์ได้รับอะครับ มันเป็นบทที่แบบเฮ้ยมันก็ท้าทายครับ แล้วมันก็คือใหม่จริง ๆ แต่ก็ยินดีแล้วก็เต็มที่ครับกับบทบาทที่ได้รับครับ
ติดใจไหมคะกับการแสดง
ติดใจครับ อยากจะเล่นอีกหลาย ๆ เรื่องเลยครับ
นี่เคลียร์คิวยังไงล่ะทีนี้
<laughs> ไม่มีปัญหาครับ พี่วันยังถ่ายได้เลยครับเออ
โอ้
ก็คือกลางคืนเล่นลิเกตอนกลางวันไป
ถ่ายแล้ว
ถ่าย
ใช่ครับ เดี๋ยวค่อยไปหาเวลานอนเอาครับ เออเอาเวลางาน <laughs> ทำงานกัน
ตอนนี้คิวเราเป็นยังไงคะ
ตอนนี้มีคิวแสดงทั้งปีครับ ก็เป็นเหมือนเดิมปกติครับเราแสดงทั้งปีเลยก็จะมีเอ่อมีเวลาพักผ่อนบ้างช่วงหน้าฝนครับ
อืม
ก็นิดหน่อยครับบ้างนิดหน่อยครับ
อย่างปีนี้เรารู้สึกว่ามันเยอะกว่าปีที่แล้วเลยไหมกับคิวการรับงานอะไรเงี้ย
คืองานลิเกเป็นปกติอยู่แล้วครับ มีงานแสดงทั้งปีอยู่แล้ว แต่ว่าในส่วนของที่มีเพิ่มมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของอ่าอย่างถ่ายหนังหรืออีเวนต์
อ่า
ครับ ใช่ แล้วก็มีโปรเจกต์ด้วยในปีนี้ โปรเจกต์ใหญ่ ๆ แบบ รออยู่เยอะมากเลยครับ
อืม
ใช่ครับ
เมื่อกี้พอพูดถึงหน้าฝนเป็นไงในการแบบว่ารับงานของลิเกเองอะพอมันมันจะเป็นอุปสรรคนิดหน่อยอย่างเงี้ยมันปรับตัวยังไงบ้างอะ
ก็เจอมาตลอดอยู่แล้วครับ
อืม
สำหรับหน้าฝนอะไรเงี้ยครับแบบฝนเนี่ยเราห้ามไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือ คือคณะศรรามน้ำเพชรอะครับ ต่อให้ฝนตกอะไรแค่ไหนเนี่ยแต่ถ้าแฟนคลับยังรอชมหน้าเวทีเราก็ยังแสดงต่อ
อืม
ใช่ครับ บางทีอาจแบบอุ๊ยลมแรงมากมันอันตรายครับก็อาจจะแบบหยุดการแสดงแป๊บหนึ่ง
อืม
รอให้แบบลมเบาลง แต่ฝนอาจจะยังลงเม็ดอยู่ แต่เราก็ยังแสดงต่อจนจบครับ อันนี้ก็คือทีมศรรามน้ำเพชรครับ แล้วเราก็ก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ อาจจะเลี่ยงได้ด้วยการที่ว่าอ่าสถานที่ตรงไหนมีโดม เราก็ไปแสดงในนั้น แต่ทุกทีพอมีโดมฝนไม่ตก
อ่
อ่
แต่พอ
า
า
ไม่มีโดมฝนตกตลอด
อ่า
<laughs>
มีต้องแก้เคล็ดหรืออะไรยังไงไหมต้องแบบเวลา
ปักตะคงตะห้อย
แก้แก้
เออ
อะไรเงี้ย
แก้ไม่ได้จริงๆส่วนมากก็จะเป็นแบบบนครับอ่า
อ๋อ
บนแบบหลวงพ่อรำวงเก้ารอบ คือขอให้เราแสดงให้จบภายในคืนนั้น ฝนก็อาจจะตกตกแต่ก็หยุดแล้วเราก็แสดงต่อเงี้ยครับ พอแสดงจบแล้วก็รำวง
อ่
อ่
แก้บนครับ
า
า
แต่เห็นว่าปีนี้ตัวเองก็มีอ่าโปรเจกต์ที่ไปแสดงต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เป็นคอนเสิร์ตครับ
คอนเสิร์ต
ใช่ครับ ก็มีแบงค์มีพี่น้ำเพชรครับพี่บิ๊กพี่เต๋า
ครับ อืม
ไปเจอแฟนๆที่เยอรมันครับ
โอ้
ซึ่งไม่ได้ไปหลายปีมากๆแล้วครับ เยอรมันก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็ดีใจที่จะได้ไปเจอแฟนคลับที่นู่นนะครับ
เตรียมอะไรไปอ้อนแม่ๆที่โน่นคะ
โหเตรียมไม่เยอะเลยครับ อย่าลืมมาให้อ้อนนะครับ เออ
ขายตรงนี้เลย
<laughs> ครับ
เออแต่ก่อนหน้านี้เราเองก็ไปอ้อนแม่แม่จีนข ฝั่งแฟนคลับของอ่าเดนิวออกัน แล้วก็
เปล่าเลยไม่ได้ทำอะไรเลยครับไม่ได้ไม่ได้อ้อนเลย
ไม่เลยเหรอหรอเลยเหรอยังไงยังไง
<chuckles> ก็คอนเสิร์ตพีเบก้าครับ
ใช่
ก็สสนุกมากครับคอนเสิร์ตอย่างที่แบบหลายๆคนน่าจะเห็นบรรยากาศแล้วครับ ที่แบงค์และก็ทีมศรรามน้ำเพชรได้ไป โชว์ร่วมโชว์กับพี่ๆทุกคนน่ารักมากๆ แล้วก็แฟนคลับทุกคนหนาแน่นมากเลยครับ ตื่นเต้นมากที่ได้ไปยืนอยู่ตรงนั้นครับ ก็เป็นความทรงจำดีๆ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยครับ
แฟนคลับ
ใช่ครับ ตามตามมาดูกันมาแบบมาดูมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องทำลิเกสองภาษาแล้วนะต้องมีภาษาจีนเข้ามาด้วยแล้วนะ
ดีใจครับ อ่านี่ก็ตั้งใจอยู่ครับ ถ้ามีโอกาสนะ
หรอเราจะเราจะลองลิเกเป็นภาษาจีนงี้หรอ
แสดงว่ามีโอกาสใช่ไหมเราจะโกอินเตอร์แล้ว
ใช่ ใช่ครับ ถ้ามีโอกาสก็อยากทำนะเพราะว่าแบงก์ก็อยากให้ลิเกแบบอินเตอร์เนาะหมายความว่าก้าวไปสู่ระดับโลกให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อ่า ย้อนกลับไปตอนที่เขาติดต่อไปอ่ะแบงค์แบบตกปากรับคำทันทีเลยปะ
คือไม่คิดอะไรเลยครับ ติดต่อมาทางแบบพี่จิมมี่อะไรเงี้ยครับ ก็คือพี่จิมมี่เขาถามเนี่ยว่าเออแต่กังวลเรื่องคิว ไม่รู้ว่าน้องจะว่าพี่จิมมี่บอกอ๋อได้ครับอ่าคือเราแบบว่ารู้ใจกันอยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าแบงค์มองว่าตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีครับที่ทาง อ่าผู้จัดแบบ มองเห็นแล้วก็นึกถึงทีมศรรามน้ำเพชรให้เราไปเป็นสีสันแล้วก็เป็นอย่างที่ตั้งใจไว้เลยแบบเรียกเสียงหัวเราะทำให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ทำให้ทุกคนแบบ นึกถึงพวกเราอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งเคมีของฝั่งเราเองกับฝั่งเขาอะก็คือเข้ากันดีแบบมากๆเลย
ดีใจ ด้วยความที่พวกพี่ๆเขาน่ารักนะครับ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองตอนซ้อมก็คือสนุกสนานแล้วก็ มีแบบว่าเขาเปิดรับเนาะว่าเอ้ยน้องตรงนี้มันต้องยังไงอะไรยังไง เพราะว่า แสดงลิเกครับพวกพี่ๆทุกคนเขาก็ให้แบงค์เนี่ยทางทีมแบงค์แบบเสนอออกแบบไอเดียได้เต็มที่เลย ยังไงก็ได้ให้แบบสนุกที่สุดอะไรเงี้ยครับ ให้ร้องอย่างนี้อย่างนี้เขาก็ตั้งใจแบบซ้อมกันมากอะไรเงี้ยครับ <chuckles>
มีใครเข้าตาบ้างไหมคะใน
เออใครดูทรงมาเป็นปั้นเป็นพระเอกลิเกต่อได้ไหม
ค่อนข้างหนักใจนะครับ <laughs> หมายถึงว่า
คือหนักใจคือเลือกไม่ถูกหรือว่า
อ่าเลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูกถ้าเอาไปต้องเอาไปทั้งหมดเลยอย่างงี้ครับ <chuckles>
เลือกไม่ถูก อ๋อ
มีแฟนๆบางคนเปิดกาดศรรามน้ำเพชรแล้วกลับบ้านดึกไม่โดนแม่บ่นนี้เราพูดถึงตรงนี้ยังไงดีคะ
โอ้ก็ อ่านแล้วก็น่ารักนะครับหมายถึงว่าแม่โทรตาม
เออ
อ่า
ดึกแล้วยังไง
อืม
อ่า
ส่งคลิปศรรามไป
อืม
แม่เงียบอะไรเงี้ย ก็รู้สึกดีครับทำให้แบบว่าทุกคนรู้สึกว่าศรรามกลายเป็นที่ safe zone เวลากลับดึก
อ่า
อ่า ก็ยินดีครับ
เพราะว่าบางคนก็โดนแม่บ่นว่าทำไมไม่บอกว่ามาจะได้มาด้วย
จะได้มาด้วย
ใช่
<chuckles> น่ารัก
เป็นไงบ้างเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีแผนมาตรการในการรับมือกับแฟนคลับกลุ่มใหม่ๆเข้ามายังไงไหม
จริงๆแล้วก็พร้อมอยู่ตลอดเวลาเลยครับใช่ครับเพราะว่าจริงๆก็ไม่ยากครับถ้ามีแฟนคลับมาเพิ่มมาติดตามอะไรเงี้ยครับเพราะว่าแบงค์เชื่อว่าอ่าทั้งแบงค์เองแล้วก็ทั้งแฟนคลับเราก็ต้องมีการเรียนรู้เขาเรียกว่าบริบทแบบตรงเนี้ยอย่างมาตามลิเกจะต้องเป็นอะไรยังไงก็ต้องแบบเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวครับแต่ที่แน่ๆคือเรารับรองได้เลยว่าตรงเนี้ยคืออบอุ่นแน่นอนแล้วก็ทั้งด้อมแบงค์เองก็พร้อมที่จะแบบ support แล้วก็ต้อนรับ เอฟ ซี ใหม่ๆมาเพิ่มเติมครับแบบสมาชิกใหม่
สมาชิก
เข้าด้อมเด็กวัดเสียงหวานนะครับ
เออต้องมีวิธีอ้อนไหมคะ
อะไรนะครับ
ภาษาจีนต้องมาอีกแล้วหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวต้องขอไปเรียนเพิ่มก่อนนะครับเพราะวันนั้นพูดบนเวทีก็ตื่นเต้นมากคือจริงๆทั้งคอนเสิร์ตไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเกินไปกว่าพูดภาษาจีนเลยครับ ท่องอยู่ตลอด
ทีนี้เห็นว่าวันนั้นเราเองก็เหมือนเขาบอกว่าทิ้งรายได้หลักล้านอยู่เหมือนกันเพื่อจะไปเป็นแบบแขกรับเชิญให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าเพียงแค่ว่า ต้องหาเวลาเนาะไปไปไปซ้อมอะไรหมายถึงว่าเราต้องยอมแบบนอนน้อยแล้วก็ตื่นไปซ้อมก็ได้ซ้อมทั้งหมดประมาณสี่ครั้งอะไรเงี้ยครับก็เป็นความตั้งใจครับเพราะว่าเรื่องรายได้มันไม่ใช่ปัญหาเลยแบงค์มองว่าโอกาสเนี่ยมันมีค่ามากๆเลยครับมีค่ามากกว่าแบบเงินที่เราจะต้องเสียตรงนั้นไปนะครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็โอกาสใหม่ๆด้วยที่จะได้ร่วมงานกับพี่ๆที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเฮ้ยเราจะได้มาร่วมงาน ครับแล้วก็ได้มาเจอกับแฟนคลับของพี่ๆทุกคนด้วยแล้วก็ทำให้ทั้งแฟนในไทยแล้วแล้วก็ต่างประเทศที่มาชมคอนเสิร์ตได้รู้จักกับลิเกอันนี้แหละครับคือความตั้งใจเลยครับ
โอเคสุดท้ายมีอะไรฝากถึงเขาอีกไหมคะเผื่อว่าปีหน้าเขา restage อีกรอบนึงทรีเบก้าอะไรเงี้ย
อ๋อ
เผื่อเอ้ยปีหน้าอีก
ก็ อันนี้ต้องขายของแล้วครับเอ่อ
ใช่
ก็เอาเป็นว่าถ้าปีหน้าจัดอีกนะครับรับรองว่า อ่าฮาคูณสองแน่นอนครับอ่าปีนี้ว่าฮาแล้วปีหน้าเอาให้กามค้างกันไปเลยครับก็อย่าลืมนึกถึงศรรามน้ำเพชรนะครับ
โอเคเอาฝากหนังทิ้งท้ายหน่อยค่ะ
ครับสุดท้ายนี้นะครับ ครับฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับเรื่อง The Tutor พี่วันมาสอนนะครับสิบห้าพฤษภาคมนี้นะครับรับรองเลยว่าได้หลอนกันทั่วทั้งประเทศอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญหนังเรื่องนี้นะครับเป็นมากกว่าหนังผีนะครับสามารถสะท้อนปัญหาสังคมได้แบบ โดยตรงเลยถ้าหากว่าหลายๆคนได้มาดูนะครับเชื่อว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลง ที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับจากหนังเรื่อง The Tutor พี่วันมาสอนครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปก่อน